ตอนนี้กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ตื่นเต้นมากเลย
นี่นะคะที่เราเดินเข้าไปเขาจะให้บัตรคิวมานะคะ แล้วเราก็ไปดูเห็นจอไหมคะ จออีกคิวหนึ่งก็เป็นคิวเราแล้วค่ะคือแบบมันเร็วมาก แล้วเราก็เอาใบหมอบัตรสีฟ้าละค่ะไปยื่นนะคะ Tessera Sanitaria ก็ไปยื่นแล้วเขาก็ให้ใบนี้มาค่ะ แล้วเราก็กรอกไปว่ามีโรคประจำตัวมีอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอพากย์เร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าวิดีโอสั้นมากค่ะ พอกรอกเสร็จแล้วแล้วเราก็ไป รอคิวที่หน้าประตูห้องนี้ค่ะ แล้วก็ไปพบหมอคุณหมอแนะนำนู่นนี่นั่นฉีดได้ แล้วก็มาที่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ไว้รอฉีดวัคซีนทุกห้องคือ Pfizer หมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอคุณหมอถ่ายรูปนะคะ เสร็จสรรพค่ะ พอฉีดเสร็จเร็วมากเลยนะคะ แล้วเขาก็จะให้มานั่งรอ 15 นาทีค่ะ ติดตามผลว่าเราโอเคไหมนู่นนี่นั่น ถ้าเสร็จแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะคือนั่งรอ ถ้าโอเคแล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ คือทุกอย่างเร็วมากรวดเร็วมากเลยอะค่ะ ไปแป๊บเดียวเองอะแล้วก็ออกมาเลยค่ะ ตอนฉีดไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะ แทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ
ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ นั่งรอข้างในหลังจากฉีดวัคซีน 15 นาทีนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็ออกมาได้ จะบอกว่าเร็วมากทุกอย่างเร็วมาก ดีมากเวอร์ แล้วข้างในอ่ะ มีแต่ Pfizer ล้วนๆอ่ะ โคตรดี
ค่ะแล้วที่อยู่ติดกันกับที่ฉีดวัคซีนมันเป็นห้างให้เดินพอดีมันเป็น City Life นะคะ ชื่อที่มิลานนะคะ ก็คือโอเคเป็นห้างแล้วก็เดินเล่นนู่นนี่นั่น เราไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเซนเชนทาเล่ค่ะ ที่สถานีรถไฟใหญ่ของมิลานนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น หลังฉีดวัคซีนเลยนะคะ มันไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยนะคะ ตอนนั้นยังไม่ปวดยังไม่หน่วงแขนเลยค่ะ ค่ะภาพบรรยากาศนะคะ แล้วมันจะเริ่มหน่วงๆช่วง 3 ชั่วโมงค่ะ หลังฉีดวัคซีน 3-4 ชั่วโมงก็เริ่มหน่วงแล้ว แต่ไม่มีอะไรมากค่ะ ตอนนี้โอเคแล้วยกแขนได้ปกติผ่านไป 1 วัน ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย